สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดนะคะ เราก็เลยพาทุกคนนะคะ เข้าป่ามาหาเห็ดนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเดือนพฤษพฤษภาคมนะคะ เป็นช่วงฤดูฝนที่จะเข้าถึงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดค่ะ ที่นี่เรียกว่าเห็ดผึ้งนะคะ ทุกคนขายอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยนะคะหนึ่งร้อยบาทนะคะ ทุกคน อ่า กำลังเป็น ที่นิยมแล้วก็ เป็นผลิตผลที่หารายได้ ให้กับชาวบ้านละแวกนี้นะคะ โดยการเข้าป่าหาเห็ดนะคะ ถือว่าก็ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเนาะสำหรับช่วงฤดูกาลนี้นะคะ งั้นเราเข้าป่าไปหาเห็ดกันเลยค่ะ ในป่าค่อนข้างที่จะ ยุงเยอะมากๆนะคะ ใครที่เข้ามาก็เตรียมยากันยุงนะคะ เข้ามาด้วยหรือไม่ก็ โลชั่นทากันยุงนะคะ สำหรับไล่ยุง อุปกรณ์ในการหาเห็ด ตะกร้านะคะ แล้วก็เตรียมมีดมาด้วยนะคะสำหรับเขี่ย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ อือหือได้แผลจนได้ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ทุกคนก็คือ น้ำดื่มนะคะ เพราะว่าในป่ามันร้อนมากนะคะ เอาละค่ะ ไปหาเห็ดกัน เห็ดมันจะขึ้นอยู่ตามนี้นะคะ ทุกคน ตามซอกอยู่แบบเนี้ย ที่มันชุ่มๆชื้นๆหน่อย นะคะ เราก็จะใช้มือตะกุยหานะคะ แล้วก็ เด็ดดอกเห็ดขึ้นมาได้เลย สวยไหมเอ่ย สวยอยู่นะ อันนี้ก็ น่าจะยังไม่แก่เท่าไหร่ ก็อยู่ประมาณกลางๆนะคะ หนึ่งดอก แล้วก็จะตัดโคนเห็ด โคนเห็ดออก แล้วก็ใส่ลงไปในตะกร้าเลยนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะคะที่มาเดิน หาเห็ดนะคะ เดินมาคนเดียว เดี๋ยวให้ดูภาพ เดี๋ยวให้ทุกคนดู คลิปเมื่อวานที่ เรา ไป หาเห็ด ให้ดูภาพที่เราไป ไปหาอีกป่าหนึ่งนะคะไปสามคนวันนั้นน่ะ เมื่อวานนี้ ไปสามคน เห็ดเยอะมาก ตามข้างทาง แบบ เก็บสนุกมากทุกคน อ่ะไปดูคลิปวิดีโอ ของเมื่อวานที่เราได้ถ่ายไว้ด้วย ละกันนะ เนี่ย มันแก่แล้ว เราจะเป็นเพราะว่าเรามาสายก็จะได้เจอแต่เห็ดแก่ๆ เพราะว่ามันโตเร็ว ถ้าเรามาแต่เช้าๆเราก็จะได้เห็ดดอกเล็กๆ ดูเหมือนว่าเราจะเห็นเห็ดแล้วนะคะทุกคนค่ะ นี่ใช่ไหม นี่เห็นไหมคะทุกคนเห็ดจริงๆด้วยนะคะ นี่ ดอกใหญ่ด้วย ใช่จริงๆแต่ว่ามัน บานแล้วนะคะทุกคนแต่ก็สามารถกินได้อยู่ใครชอบบานๆแบบนี้ก็โอเคอยู่เนาะ ตัดอันนี้ออกก่อน ก็ใส่ตะกร้าไปเลย ป่าแรกเข้าไปรกมาก ป่าใหญ่มาก ยุงเยอะมาก อันนี้ป่าที่สองที่เรามารู้สึกว่าโล่งมากนะคะ เราจะใช้มือตะกุยหาเห็ด แบบนี้ เจอแล้ว สวย สงสัยคนไม่เห็นแล้วก็เหยียบมัน แล้วก็ตัดขามันเหมือนเดิม แล้วก็ใส่ตะกร้า อันนี้เป็นป่าที่สองที่เรามานะคะ เยอะจริงๆ แล้วก็ ป่าไม่รกด้วย อันนี้ยังอยู่ข้างถนน เนี่ยถนน แล้วก็หาแค่อยู่บริเวณนี้ เนี่ยยังไม่เดินเข้าไปป่าเลย เป็นตะกุยต่อ สังเกตดีๆนะคะมันจะอยู่ใต้ ใบไม้ อ้าวสีมันคล้ายๆกับใบไม้ ไม่สังเกตดีเราจะมองไม่เห็นนะคะ ได้อีกแล้วหนึ่งดอก เนี่ยมันจะอยู่ใต้แบบเนี้ย ใต้ใบไม้รกๆ อันนี้ก่อนจะกลับบ้านนะคะ มาดูเห็ดกัน ป่าเล็กๆ เล็กแต่คุณภาพ ดู เยอะมากนะคะ เลือกออกมาเจ๊ ดอกสวยๆ
ปวดกิน
นี่เท่านี้กำลังสวย ไปยำใส่หมูสับ ยำใส่หมูสับอร่อยมากเลย สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน จบด้วยคลิปเห็ดสวยๆแบบนี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า
นี่เฮ็ดบ้านนั่นน่ะเห็นบ่
สวัสดีค่ะ
นี่